รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today.
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ข้าวตราฉัตร CP RAM จากวิรัตฟู้ด สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ที่ร้านฟาร์มบอยลาดพร้าว 80 แยก 22 ค่ะ เพราะที่นี่มีแต่เมนูเครื่องดื่มขนมอร่อยๆ ไว้เสิร์ฟคุณผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่า Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างค่ะ Talk of the Town ข่าวแรกนะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามงานวันสตรีไทยค่ะ ประจำปี 2566 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แถลงข่าวจัดงานวันสตรีไทย ประจำปี 2566 ภายใต้แนวคิด สืบสานพระราชปณิธาน ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยมีสตรีไทยดีเด่น ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรจำนวน 150 คน
รูปแบบของ กิจกรรม ของงานในวันสตรีไทยนะคะ ก็จะเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติของ สมเด็จพระชนนีพันปีหลวง แล้วก็ สมเด็จพระราชินีก็จะมีกิจกรรม ของร้านสี่ภาคอะค่ะของทางสภาสตรีก็จัดมาชวนประชาชนมาชมนิทรรศการ แล้วก็มารับเสด็จสมเด็จพระราชินี แล้วก็มาชมสินค้าต่างๆ ที่มาจากทุกภาคส่วนของประเทศค่ะ
ค่ะก็การจัดงานนะคะวันสตรีไทยนะคะพ.ศ. 2566 เนี่ยก็เป็นงานที่กิจกรรมที่เราทำร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งประเทศไทยนะคะในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งในปีนี้นะคะก็จะมีความพิเศษอย่างยิ่งเลยนะคะเราจะมีนวัตกรรมต่างๆนะคะที่มาช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะของสตรีนะคะขณะนี้เองเนี่ยเราเสริมนะคะต่อเนื่องด้วยการนำนวัตกรรมนะมาพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตนะคะการพัฒนารูปแบบต่างๆเนี่ยเขาให้มีความทันสมัยนะคะแล้วก็สามารถที่จะ จำหน่ายได้โดยในราคาที่สูงมากขึ้นนะคะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีค่ะ
พลังของสตรีไทยมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทยในทุกมิติ อีกทั้งยังเป็นพลังสำคัญในการธำรงรักษาความมั่นคงของครอบครัว ดังนั้นการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการยกย่องสตรีไทย และส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีไทยได้มีความรู้ ความสามารถเพิ่มขึ้น เป็นพลังในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ
และในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูศูนย์สุขภาพเชิงป้องกันและบูรณาการชีวิต หรือศิริราช H Solution นะคะ ถือได้ว่าเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพครบวงจร แต่ว่าอยู่นอกพื้นที่โรงพยาบาลค่ะ
ICS ผนึกความร่วมมือโรงพยาบาลศิริราช เปิดศูนย์สุขภาพเชิงป้องกันและบูรณาการสมดุลชีวิต ศิริราช H Solutions ขยายบริการด้านสุขภาพครบวงจรนอกพื้นที่โรงพยาบาลเป็นแห่งแรก เปิด 16 คลินิกบริการ ชูจุดแข็งทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากศิริราช เน้นเลือกทำเลศักยภาพให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้ง่าย
ICS เนี่ยมันเหมาะนะครับอาคาร ICS เนี่ยสามารถทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย เพราะว่าเรามุ่งที่จะสร้างระบบของการให้บริการในเชิงป้องกัน และคนเข้าถึงได้ตลอดเวลาเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ในห้างสรรพสินค้าซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ mall ในขณะเดียวกันเขาก็จะสามารถเข้าถึงการตรวจรักษาของเราได้ด้วย อันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงขยับมาที่ เปิดให้บริการแบบนี้ที่ศูนย์ สรรพสินค้า ICS ของไอคอนสยามครับ
ศิริราช H Solutions ตอบโจทย์พฤติกรรมของคนที่ใส่ใจสุขภาพก่อนเกิดการเจ็บป่วย นอกจากนี้ยังมุ่งให้บริการด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ และปรึกษาดูแลสุขภาพแบบบูรณาการ ตั้งแต่คัดกรองสุขภาพ ดูแลเชิงป้องกัน โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ราคาเข้าถึงได้ เพื่อให้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทราษฎรบนพื้นที่สูง ปี 2566 ภายใต้โครงการพระธรรมจาริก มีการน้อมนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ที่มุ่งพัฒนาทางคุณภาพชีวิตทุกมิติ ให้กับราษฎรบนพื้นที่สูง รวมถึงเป็นการสร้างจิตสำนึกในความเป็นไทย และจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ค่ะ
วันนี้ก็ดีใจที่ คนไทยทั้งหลายนะครับ ร่วมกันทำบุญ แล้วก็บวชถวายเป็นพระราชกุศล 205 รูปนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งทางตรงทางอ้อม ขอให้ได้อนุโมทนากุศลนี้ แล้วก็ได้แผ่กุศลนี้ไปยังครอบครัวท่านทั่วทุก หัวระแหงนะครับ ขอให้มีความสุข ขอให้บุญคุ้มครอง ขอให้ความดีคุ้มครอง และความกตัญญูกตเวทีนั้นจะเป็นเครื่องคุ้มครองคนดีทั้งแผ่นดินครับ คือทำมาทุกปีนะครับ แม้กระทั่งปีที่เรามีโควิดเราก็ยังไปทำที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราก็ไม่เคยลดละเลิก เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นแรงศรัทธา ของพุทธศาสนาด้วย เป็นแรงศรัทธาของชาวกระทรวงพม.นะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ทรงมี พระบรมเดชานุภาพและคุณูปการต่อพระสงฆ์นิกรคนไทย เราก็ไม่ลืมว่าที่ท่านมอบให้เราภารกิจทำนั้น เราจะทำอย่างสุดความสามารถทำด้วยกำลังศรัทธาทำด้วยความตั้งใจ
ตลอดระยะเวลาเกือบ 6 ทศวรรษมีราษฎรบนพื้นที่สูงเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวนทั้งสิ้น 12,504 รูป ซึ่งถือว่าเป็นศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนาค่ะ โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทรา เครือโรงแรมชั้นนำของประเทศไทย จัดงานฉลองครบรอบ 40 ปีอย่างยิ่งใหญ่ ตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์ ชูความสำเร็จตลอด 4 ทศวรรษที่ผ่านมา จากเซ็นทราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวกรุงเทพ โรงแรมแห่งแรกในปี 2526 เติบโตสู่แบรนด์โรงแรมสัญชาติไทยในระดับโลก ที่ปัจจุบันมีโรงแรมทั้งสิ้น 93 แห่งทั่วภูมิภาคเอเชีย และตะวันออกกลางค่ะ
เป้าหมายในอนาคตนะครับก็แน่นอนครับว่า 40 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็มีโรงแรมที่จนถึงปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ 93 โรงแรมด้วยกัน นะครับเราก็มองมุ่งมั่นว่าเราจะภายในอีกประมาณสัก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามที่จะเป็น 1 ใน 100 โรงแรมที่มีโรงแรมมากที่สุดในโลกต้องขอบคุณนะครับว่า เรายืนมาได้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะเราเก่งแต่เพราะลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนเรา
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือเมนูที่ชื่อว่า Farm Boy Paradise นะคะเป็นเมนูใหม่ของที่นี่เลยเขาบอกว่าถ้าคุณดื่มเข้าไปแล้วได้ความสดชื่นแน่ๆค่ะเพราะว่าเป็นส่วนผสมของสตรอเบอรี่ส้มยูสุแล้วก็ส้มแมนดารินแล้วก็ที่สำคัญนะคุณผู้ชมมันจะเห็นความวิ้งในแก้วเพราะว่ามีผงไข่มุกด้วยตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยนะคะเดี๋ยวลองชิมกันหน่อยว่าเป็นยังไงค่ะ สดชื่นจริงๆเลยนะคะถ้าใครอยากได้ความสดชื่นอย่าลืมมาชิมที่ฟาร์มบอยลาดพร้าว 80 แยก 22 แต่ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ Talk to you เอาล่ะพอเห็นของที่ระลึกเห็นมีเสื้อผ้าก่อนก็เลยอยากพูดถึงเรื่องนี้ค่ะกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะเขาจัดโครงการพัฒนาผ้าบาติกสู่สากลเป็นยังไงคะน่าสนใจหรือเปล่าว่าผ้าบาติกของไทยจะไปสู่สากลได้อย่างไรไปติดตามค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดล สู่ตลาดสากล เพื่อให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยเทคนิคที่หลากหลาย พร้อมต่อยอดการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
โครงการบาติกโมเดลนะครับเป็นโครงการที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับ รับสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญามาขับเคลื่อน ร่วมกับคณะทำงาน ของผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับซึ่งพระองค์ท่านพระราชทานมาให้ เดินสายเดินทางเพื่อไป โคชชิ่งนะครับพัฒนา ผู้ผลิตผ้านะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องในจังหวัดภาคใต้ที่ทำผ้าบาติกเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ก่อให้เกิดผลดีที่เป็นรูปธรรมก็คือทำให้พี่น้อง มากกว่า 10,000 กลุ่มเนี่ยนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจ ผู้บริโภคสามารถจำหน่ายนะครับขอให้เกิดรายได้นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิต ของครอบครัวนะครับ
การดำเนินงานโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดล สู่ตลาดสากล จะช่วยพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปที่ทำผ้าบาติกให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาด ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ
คุณผู้ชมคะพาไปดูพิธีลงนามความร่วมมือนะคะระหว่างคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลกับภาควิชาเภสัชวิทยาคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเขาได้ตกลงทำความร่วมมือกันในการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับสมุนไพรในการที่จะช่วยดูแลสุขภาพของประชาชนและช่วยแก้ปัญหาสังคมเกี่ยวกับ PM 2.5 ด้วยค่ะ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ วิจัยและพัฒนา ในโครงการ Herb for Health ระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดล โดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรไทย เพื่อช่วยชะลอรักษา และบรรเทาปัญหาสุขภาพต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาจากฝุ่น PM 2.5
วันนี้ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมีความยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มีการ ลงนาม ความร่วมมือกับคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งทั้งสองสถาบันมีความตั้งใจที่เราอยากจะทำงานดีๆครับ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินที่เราจะสร้างสรรค์สุขภาวะแก่มวลมนุษยชาติ เรามีความ มุ่งมั่นที่อยากจะสร้าง วิชาการแล้วก็วิจัยแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่เป็นประโยชน์กับคนไทยต่อไปครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคณะเภสัชเนี่ยค่ะเป็นคณะที่มีความเชี่ยวชาญมากด้านสมุนไพรนะคะปกติแล้วสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะจะมีสารปนเปื้อนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหน่วยที่เราได้รับการอนุเคราะห์จากมูลนิธิกสิกรไทยมาทำให้สารที่ได้รับจากสมุนไพรเหล่านี้ค่ะมีความบริสุทธิ์สูงนะคะแล้วสามารถนำมาพัฒนาเป็นยาได้ถ้าเกิดมีความร่วมมือกันเราเป็นฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ส่วนเขาเนี่ยค่ะเป็นฝ่ายทดสอบนะคะก็น่าจะทำให้เกิดประโยชน์อย่างชัดเจนกับประเทศชาติค่ะ
ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีของวงการสุขภาพ เพราะฝุ่น PM 2.5 ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจและผิวหนังเท่านั้น แต่ยังแพร่เข้าสู่กระแสเลือด เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวด้วยค่ะ พันธมิตรผนึกกำลัง CP Land Kick Off โครงการ Solar Cell for Life ความสุขเดินทางได้ ส่งมอบนวัตกรรมเสาไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ให้แก่ชุมชนนำร่อง คีรีวงศ์นครศรีธรรมราชเป็นที่แรก ไม่ว่าพื้นที่จะห่างไกลแค่ไหน แต่ความสุขก็สามารถแบ่งปันเป็นแสงสว่างให้แก่ทุกคนได้ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท CP Land จำกัดมหาชนนะครับ ที่ได้บริจาค โซลาร์เซลล์ นะครับให้กับชุมชนคีรีวงศ์นะครับ จำนวน 80 ต้น แล้วก็ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับมีความสว่างไสวขึ้นในยามค่ำคืนท่ามกลางธรรมชาติครับ
โครงการ Solar Cell for Life เป็นโครงการต้นแบบตามแนวทางการตอบแทนสังคม ภายใต้ปรัชญาพื้นฐานคุณภาพเพื่อทุกชีวิตของ CP Land ที่ต้องการส่งมอบความสุขให้แก่ชุมชนที่ห่างไกล แม้ในพื้นที่ที่ห่างไกล ความสุขก็จะไปเป็นแสงสว่างค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสดีเราได้มีโอกาสทำ ในเรื่องของ โซลาร์เซลล์นะครับ เป็น เสาไฟแสงสว่าง พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอน เหมาะกับชุมชนคีรีวงศ์นะครับ ซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ วันนี้เรามอบทั้งหมดนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตร เช่น PCS นะครับ แล้วก็ ซันโย SMI นะครับ แล้วก็พนักงานของ CP Land CPFM นะครับ ทั้งในกลุ่มโรงแรมแกรนด์มอเคียวฟอร์จูน โรงแรมแกรนด์นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ พนักงานในอาคาร CP Tower นะครับ
การที่ CP Land และพันธมิตรเข้ามาช่วยติดตั้งนวัตกรรมเสาไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ นับเป็นการเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวของพื้นที่ ช่วยเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวและรายได้ ตลอดจนสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับคนในชุมชนและคนในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ บริษัท Rich Aesthetic จำกัดผู้นำเข้าเครื่องมือแพทย์ที่มีประสบการณ์ในวงการธุรกิจความงามและการแพทย์ไทย จัดงานเปิดตัว iThread Coach จากประเทศเกาหลี ณ สถาบันสุขภาพและความงามไตรยาโรงพยาบาลปิยเวช
iThread ก็คือไหมมีขนาดเล็ก แล้วก็เรื่องของการร้อยเนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะง่าย ตัวที่ผมชอบก็คือตัวที่เราเรียกว่าตัว Sculpt นะครับที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการ lifting ยกกระชับใบหน้านะครับ ก็แทบจะเรียกได้ว่าร้อยเซนเนี่ยก็สามารถที่จะกลับไปทำงานได้ทันที
ก็ไอเทสยังมุ่งมั่นที่จะนำสินค้าที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยเข้ามาในประเทศไทยต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Rich Aesthetic เชื่อมั่นว่า iThread Coach จะเป็นนวัตกรรมปรับรูปหน้าในรูปแบบไหมละลายตัวใหม่ล่าสุด ที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการปรับรูปหน้าคืนความอ่อนเยาว์แบบไม่พักฟื้น เหมาะสำหรับจุดที่เสี่ยงและอาจเกิดอันตรายจากการใช้สารเติมเต็มฟิลเลอร์ ที่อาจเกิดตาบอดหรือเนื้อตายได้ค่ะ
สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ Talk Together คุณผู้ชมคะวันนี้เราเข้ามาสู่แวดวงของการศึกษานะคะเพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะคะที่ทาง Times Higher Education นะคะเขาได้จัด Impact Ranking 2023 มหาวิทยาลัยโลกนะคะที่สนับสนุนการดำเนินเป้าหมายเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับโลกนะคะหรือว่า SDG นั่นเองและแน่นอนที่ภาคภูมิใจเพราะว่ามหาวิทยาลัยไทยนั้นติดอันดับต้นๆเลยนะคะ100อันดับแรกก็มี4มหาวิทยาลัยด้วยกันและในช่วงอันดับ 601 ถึง 800 ค่ะก็มีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาติดอยู่ในอันดับต้นๆเช่นเดียวกันนะคะนั่นสะท้อนให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานั้นมีโครงการและมีการดำเนินงานที่เข้มแข็งเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินดาเกณฑ์มาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะอย่างที่บอกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยท่านอธิการว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาได้รับการจัดอันดับอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยโลกขนาดนี้นะคะและในมหาวิทยาลัยไทยก็ได้รับการจัดอันดับเช่นเดียวกันแต่ที่นี่หลายคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดอันดับของ Times Higher Education นะคะแล้วก็เป็นการจัดอันดับแบบ Impact Ranking 2023 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดอันดับแบบนี้
ค่ะ การจัดอันดับแบบ Time Higher Education เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามาจัดอันดับในเรื่องของการศึกษาของมหาวิทยาลัยโลกค่ะ เป็นระดับมาตรฐานสากลนะคะ เขาก็จะมีเกณฑ์การจัดอันดับหลายประการด้วยกัน แต่เกณฑ์อันนึงที่นำมาใช้ก็คือเกณฑ์ของ
ค่ะ
SDG ซึ่งเป็นเกณฑ์ของสหประชาชาติ หรือเรียกว่า เกณฑ์ Sustainable Development Goal นะคะ ซึ่งเขาก็จะดูทั้งหมด 17 เป้าหมายค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการจัดอันดับนี้ก็คือจะมาดูว่ามหาวิทยาลัยในโลกนี้ค่ะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนา ในเรื่องของการพัฒนานำไปสู่ความยั่งยืนกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
แล้วทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเข้าไปร่วมการจัดอันดับระดับโลกขนาดนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะ เราได้เข้าไปสู่การจัดอันดับในครั้งนี้เนื่องจากว่าเราเป็นสถาบันอุดมศึกษานะคะ ซึ่งก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาโลกไปสู่ความยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
ในปี 2565 เนี่ยค่ะ เราก็เลยทำกันอย่างจริงจังนะคะ ก็คือเลือกเป้าหมายที่เราถนัดนะคะจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 4 เป้าหมายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีเป้าหมายที่ 1 เป้าหมายที่ 3 แล้วก็เป้าหมายที่ 4 แล้วก็เป้าหมายที่ 16 นะคะ
โอเคค่ะ
เป้าหมายที่1เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขจัดความยากจนค่ะ
ค่ะ
ส่วนเป้าหมายที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เป้าหมายที่ 4 เป็นเรื่องของการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เป้าหมายที่ 16 ก็จะเป็นเรื่องของ สันติภาพแล้วก็การจัดองค์กร อย่างมีคุณภาพนะคะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด
อืม
16 เป้าหมาย ส่วนเป้าหมายที่ 17 เนี่ยเป็นเรื่องของเครือข่ายความร่วมมือนะคะ ถ้าเรา ทำทั้งหมด 4 เป้าหมาย แล้วก็รวมทั้งเป้าหมายที่ 17 ด้วยเนี่ยเป็น 5 เป้าหมายเนี่ยค่ะก็จะเป็นการนำไปสู่การแรงกิ้งว่า
อ๋อ
เราควรจะอยู่ในลำดับของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยในช่วงคะแนนที่เท่าไหร่นะคะซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจพอสมควรเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเราก็อยู่ในลำดับ ช่วงของคะแนนที่ 600 ถึง 800 ค่ะนะคะซึ่งในมหาวิทยาลัยไทยเองเนี่ยค่ะก็จะมีมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ
ค่ะ
65 มหาวิทยาลัย
ค่ะ
และค่ะทั่วโลกเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งหมดประมาณ 1,500 กว่าแห่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในลำดับของประเทศไทยเองเนี่ยเราก็อยู่ในลำดับ สัก 20 ประมาณนี้ค่ะเราก็อยู่ในลำดับต้นๆของมหาวิทยาลัยที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาให้โลกไปสู่ความยั่งยืนได้ค่ะ
ดังนั้นนะคะการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาได้รับการจัดอันดับดีๆแบบนี้ก็เนื่องมาด้วยมีโครงการดีๆหลากหลายนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยนั้นตั้งใจเพื่อที่จะจัดทำขึ้นมาสำหรับทั้งบุคลากรสำหรับทั้งชุมชนต่างๆด้วยอย่างโครงการดีๆโครงการหนึ่งที่ทางอธิการอยากจะเล่าให้เราฟังคือโครงการอะไรนะคะ
อ๋อ จริงๆมีหลายโครงการนะคะแต่โครงการที่เราทำขึ้นที่ผ่านมาก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราเน้นเรื่องของการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็ตรงกับเป้าหมายที่4อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการ เข้าไปมีความร่วมมือกับเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะก็คือการนำนักศึกษาที่เรียนในมหาวิทยาลัยของเราในหลักสูตรต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเรียนร่วมที่มหาวิทยาลัยต่างประเทศ
อ๋อ
อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเป้าหมายที่ 17 ก็คือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างคุณภาพทางการศึกษาค่ะก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ นำนักศึกษาเกือบ 200-300 คนค่ะไปเรียนในมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่เราได้ไปทำ MOU ร่วมกันค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เน้นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาหรือว่าการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพของเราค่ะ
ค่ะและสำหรับโครงการที่ทางกระทรวงอวนะคะได้มีนโยบายมาทางมหาวิทยาลัยได้มีการปฏิรูปในเรื่องของมหาวิทยาลัยยังไงบ้างคะ
โครงการ พลิกโฉมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย
ถ้าเป็นเรื่องของโครงการพลิกโฉมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่เป็น โครงการที่มหาวิทยาลัยน่าจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของ SDG ได้นะคะนั่นก็คือเรื่องของการนำองค์ความรู้และนวัตกรรมหรือว่านำความ สามารถของอาจารย์ในเรื่องของการวิจัยนะคะลงไปช่วยชุมชนในการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ
อืม
เป็นการสร้างจตุรภาคีในด้านการ สร้างงานวิจัยนะคะแล้วก็การสร้างนวัตกรรมในชุมชนและท้องถิ่นที่เราได้รับผิดชอบนะคะก็ได้มีองค์ความรู้เข้าไปช่วยต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขามีอยู่ค่ะ
โอ้
ให้เกิดประโยชน์ สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นค่ะ
เรียกว่าโครงการดีๆของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยามีมากมายเลยนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกของอาจารย์นะคะที่รับผิดชอบแต่ละโครงการกันหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กุลศรินทร์ อภิรัตน์วรเดช ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์และเครือข่ายอาเซียน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ สำหรับประเด็นที่ดิฉันจะนำเสนอ และแนะนำให้ทุกท่านรับทราบโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยก็คือโครงการเพิ่มประสบการณ์ชีวิตสร้างมิตรภาพ เรียนร่วมภาษาและวัฒนธรรมในต่างประเทศนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะนับว่าเป็นโครงการที่โดดเด่นของมหาวิทยาลัยสำหรับรูปแบบการดำเนินโครงการนะคะ ก็จะเป็นการเรียนภาษาค่ะ เราโดยใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ เป็นภาษาเป้าหมายในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ก็ยังมีการนำนักศึกษาไปเรียนรู้วิถีชีวิตนอกชั้นเรียนค่ะ อย่างเช่นเป็นสถานที่ที่สำคัญของประเทศนั้นๆนะคะ เป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้นักศึกษาและการสร้างเครือข่ายให้กับมหาวิทยาลัยให้สู่ความเป็นนานาชาติและเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นค่ะ
จากการดำเนินการในโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยเองค่ะ ได้รับการตอบรับนะคะ จากภาคประชาสังคมในพื้นที่อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากทั้งหน่วยงานภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะเกษตรนะคะ และการท่องเที่ยวนะคะ และในส่วนของภาคเอกชนค่ะ ก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนองุ่นนะคะ หรือว่ากลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรในพื้นที่นะคะ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เข้ามาร่วมในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยค่ะ มาเรียนรู้นะคะ ที่จะพัฒนาศักยภาพ พัฒนาฝีมือ พัฒนาอาชีพค่ะ ให้สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเขามากขึ้น จากการที่เราวางแผนยุทธศาสตร์ทั้งหมดนี้นะคะ จะนำไปสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยจะมุ่งสู่มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริง ตามหลักที่ว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือความตั้งใจนะคะในการที่จะผลิตโครงการดีๆนะคะเพื่อทั้งบุคลากรนักศึกษาแล้วก็ชุมชนต่างๆที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยารับผิดชอบนะคะจนในที่สุดนะคะได้รับการจัดอันดับนะคะในมหาวิทยาลัยโลกเลยนะคะดังนั้นช่วงสุดท้ายนี้ขอให้ท่านทางท่านอธิการนะคะฝากถึงผู้ที่สนใจ ในการเข้ามาเรียนกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาหน่อยค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานั้นได้เตรียมความพร้อมทุกด้านนะคะไว้ให้ บุตรหลานของท่านได้เข้ามาเรียนได้อย่างมีคุณภาพค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรทั้งหลายที่เราได้พัฒนาขึ้นมาอย่างทันสมัยนะคะแล้วก็ ตอบโจทย์ความต้องการของยุคสมัยในปัจจุบันค่ะ รวมไปจนถึงเรื่องของ Facility ทั้งหลายที่มหาวิทยาลัยเราได้เตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดเหล่านี้ค่ะก็เชื่อมั่นได้ว่าบุตรหลานที่ท่านส่งเข้ามาเรียนให้กับมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่ะจะจบออกไปอย่างมีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเป็นอย่างมาก ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Talk Today แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับร้านฟาร์บอยลาดพร้าว 80 แยก 22 ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลา 14:15 น.ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD 36 ค่ะ บ๊ายบายค่ะ